ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง แอลฟี่ Family Gang นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้านักเรียนนะคะ นี่เป็นรุ่น อันนี้นะคะ นี่เป็นรุ่นนี้อ้าว เดี๋ยว ใช่ สวยมากเลยอะทุกคน น่ารักอะ น่ารักมากเลยนะทุกคน ราคา 329 บาท สวยมาก จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ก็เป็นสีดำชมพูเนาะ สวยมาก แต่มันๆนะ ให้ดู นี่ค่ะทุกคน สวยแบบ สวยมาก เนี่ยเป็นแบบ สีดำเลยนะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว สวยแบบสวยมาก เราซื้อรองเท้านักเรียนมาอย่างเดียวนะคะ ว้าย ซื้อรองเท้านักเรียนมาอย่างเดียวนะฮะ นี่นะฮะทุกคน ก็แบบ สวยเลยอ่ะ ว้าย สวยมาก เนื้อแบบ ดำแบบดำขยี้เลยนะ แบบดำอะ เนื้อแบบสีสวยๆเลยอะทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นตะขอล็อกนะ สวย เราจะมาลองใส่ให้ดูกันนะ สบายมาก ใส่แล้วแบบ เหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงอะ นี่ หลวมนิดนึงนะ ใส่แล้วสวยมากเงามากเลยอะแก สวยนะคะ เป็นแบบ รุ่นแบบที่แบบ แบบ สวยมาก นี่เราจะใส่แบบสองข้างให้ดูนะคะดู ชึบ นี่เป็นดูเป็นสาวนักเรียนขึ้นมาเลย นี่ ดูเนื้อค่ะทุกคน สวยมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย มารีวิวรองเท้าเฉยๆนะ รองเท้าใหม่ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเหลืออีก1อาทิตย์ บ๊ายบาย